ไม่ถวายก็บึกอะตัวเนี้ยเฮ้ยขาดไปเลย
เฮ้ย
พี่ไว้จับดิโดนโดนหุยหุยหุยสายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่ หุยตึงตึงหุยขยงตัวนี้ไซส์สวยเว้ยเฮ้ยปลาพรมมาแล้วเฮ้ยได้กุ้งได้กุ้ง ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง ZeroAlmond อีกนะครับวันนี้วันนี้เรามาตกปลาที่อยุธยาครับเป็นเป็นแม่น้ำน้อยวันนี้บรรยากาศก็ดีมากเราไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่ามาดูกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่านี่อาจจะส่วนมากก็จะเป็นปลาพวกปลาตะเพียนปลาตะโกกปลากระมังอะไรกากระแหอะไรประมาณนี้แหละอาจจะเป็นปลาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูกันไป
ลอยอยู่กลางแม่น้ำ ทุกคนเลย
วันนี้ผมนั่งดูเซียน เดี๋ยวดูลูกกูตกได้ก่อนคนแรกเลยเดี๋ยวดู
หมายแรกหมายแรกไปลองดูกัน ปลาขยง ใช่ปะปลาขยงปะ
อืมแย่
ปลาขยงอร่อยเนี่ยปลาเนี่ย โอ้ยเป็นร้อยโลเนี่ย เฮ้ยแย่งไม่ได้เลยว่ะของปลาฟ้าเขาอ่ะ ตีด้วยได้ไหมล่ะ เขาจับนี้ได้ไหม เขาจับนี้ได้ไหม ได้ ขออนุญาตป๊าป๊าแล้วป๊าให้จับได้
นี่อยู่ในกระมังอ่ะ ภาพติดตัวนะ
เอ๊ะ ขยงเข้าอ่ะวันเนี้ย
เออเฮ้ยกูตัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยคาไซนี่ว่ะ เฮ้
บาบาคราวนี้
ยุ่งกับเป็ดป๊าป๊าไม่ได้เลย
ลูกของเป็ด ของเป็ดแม่ของป๊าป๊าเป็ดแม่พ้าของเป็ดบ้า
นะ ถือไป เพียนตัวแรกครับ เอ้ยไม่ใช่กระเพียนนี่หว่ากระมังนี่หว่า
บอกแล้วบอกของมัง
โอ้ยประตูอ่ะ ข้างบนกระมังข้างล่างกระเพียน สงสัยต้องแบ่งหน้าที่ว่ะ พี่เป็นคนปั้นเหยื่อผมคนวัดเฮ้ยอันนี้ตะเพียนหางแดง อ๋อ ตะเพียนหางแดง
ได้ปลาใหญ่เลยแต่มาหลังวัดสายแก่กันดิ
เหรอ ว้าย จริงของจริง
เฮ้ยเฮ้ย คันเล็กคันเล็กคันเล็ก
ปลากระแห่ เฮ้ยตกไว้ไม่วัดวะพี่ไว้บอกแล้วให้ลงคันเดียว
ล้างลูกสองคันนั่นแหละ
เกียดเปลี่ยนเหยื่อเฮ้ย มีสายว่ะพี่ไว้
ไม่มีหรอกมีตอไอ้เหี้ย
สายสายตัวเนี้ยสาย ประมาณไซส์ใหญ่ว่ะตัวเนี้ย นะ เอาไปเอามาไม่ได้ยกดูกระชังสักทีกระชังรั่ว
ป้ากินแล้วมั้งเนี่ย
หืม ไม่ถวายก็บึกอะตัวเนี้ย
อ๋อ
หืมหืม เรียบร้อย ปลาตัวเล็กนิดเดียวเองไม้กิ่งไปเลย
เอาคันโก
อ้าวไถสวยไถสวย โอ้ นั่นก็ตะเพียน
หนักเชีย
เออปวดแขนเลยเนี่ย กระดูกมันด้วยเนี่ยกระดูกคนหรือกระดูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คันไหนอะ
ดินคันดิน มีไหม
คุณหลอกดาว
ไม่หลอกดิไม่มีเหรอ
มีอยู่
มีไหมสรุป
นี่ เฮ้ยเฮ้ย
มี
โอ้ย โหมันกินท้องป่องเลยอะ แต่เราเว้ยพี่ไว้
แป๊บเดียวหลายคนลง
เดี๋ยวเราเว้ยร้อนแน่ๆร้อนแล้วว่ะตอนเนี้ยโยกหลายรอบแล้ว
หมดแล้วมั้งว่า
อืมแม่งโยกหลายรอบแล้วอะ กระแห่แน่เลยดึงแรงๆเนี่ยกระแห่ไม่กระแห่ก็
บ่าวเบ็ดกูอีกแล้วมั้ง
ไม่แบบพี่อยู่นู่นเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมมันตึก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 มานะเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวอะไรมา
เอออะไรวะ
เอาเลยวันเลยเปิดเลยทีเดียวเร็ว
ต่อเยอะต้องรีบปั่น
ได้ไหม
ไม่รู้
นี่ไงติดอยู่ตัว
โอ้ยปลาทูเหรอมั้งเนี่ยเอาไม่ใช่
ตัวเดียว
มัง
ปลากระมัง
เฮ้ย อาจจะโดนนานแล้ว
เออ โดนถุงพลาสติกไปไง
ทางไหนทางลอกแดงอะวัดดิวัดดิ ลอกแดงอะนะปั๊บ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 เร็วเร็ว
ไปอยู่ว่ะ มันกินใกล้ๆนี่เองว่ะงั้นน่ะ
ก็บอกแล้วถ้าปลาปลาเล็กอะมันกินใกล้
โอ้ยครับ หางแดง ตัวสวยอยู่เลยเนี่ย
ๆไม่เอาแล้วไกลๆเอาใกล้ๆแค่นี้
มันก็ไม่เล็กนะที่ตกได้เมื่อกี้ ปลากระมัง
เป็นปลาปลาพรม
โหหลุดไปแล้ว เฮ้ยขาดไปเลยตะกร้อขาดไปเลย เฮ้ยดิใหญ่จัด ขยงอีกแล้วขยง ขยงอีกแล้วเนี่ยโอ้ตะโกรกตะโกรกมันไม่ใช่ตะโกรกกระมัง
เฮ้ย
พี่ไว้จับดิ
โอ้โห
เอาเอาเอาโอ้ยเหี้ยเอ้ย ปักเขาให้เกี่ยวหูเออเฮียเพิ่งถึงพื้นเนี่ยโคตรนานอ่ะ โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขาดอีกแล้วว่ะพี่ไว้ คันนี้ผมขาดอีกแล้ว เออ กระชากขาดอีกแล้วอ่ะ
ไม่พันกับตอหรือเปล่า
ก็กระสือเฮ้ย ก็กระสือถือติดต่อ ก็กระสือ อือหือ ขยะ
วัดยัง
อย่างนี้มันลงน้ำก่อนสิ อุ้ยอุ้ย โดนโดน มีไซส์โอ้แต่เพียนใหญ่เพียนใหญ่แต่เพียนใหญ่ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวหล่นนะฮะ ขึ้นก่อนเลยเดี๋ยวหล่นพี่ไว้ชอบทำปลาหลุดดิ
เฮ้ยตัวนี้ได้ว่ะตัวนี้แม่งวันนี้เลยเนี่ย
อืม อันนี้ได้ปะ ได้เลยตัวเนี้ย
ลูกกูมาแล้วด้วยข้างหลังแม่งห่วงเลย เออลูกกูตัวปล่อยปลาแล้วบอกก่อน
เฮ้ยหุยหุยหุยสายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่
เอา
ใหญ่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 เลยเฮ้ยขอขอที่ตักเลยขอที่ตักเลย
ขยะ โหเวอร์เฮีย
อ๋อทำคอนเทนต์เร็ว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 
มีสวิงช้อนปลาไอ้เนี่ยหางยุงปะ
เฮ้ยสวิงเลยสวิงเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยเนี้ยถวาย
ทันก็รู้
ถวายเฮ้ยปากกาปากกา
จริงปะ
ไม่ไม่ไม่กาก็ซ็อกเกอร์อะสองอย่าง ดูหัวก่อนดูหัวก่อน เฮ้ยเพิ่งลุ้นลุ้นลุ้น ปลาหมอสีป่ะเนี่ย โหซ็อกเกอร์
พี่
สาลุ้นตั้งนาน
อ่าไป
โอ้โหนึกว่าปากกาตกใจหมดเลยว่าจะได้กินลาบปากกาซะแล้ว
รออยู่
ไหนอะไปไหนแล้วอะทุ่งน่ะ
เออไว้ก่อนมึงไว้ก่อนมึงไว้ก่อนก่อน
หลุดไปแล้ว พี่ไว้อีกแล้วนะ
ก็รู้กูก่อนกูไป
โอ้โห
ผมไม่เลี้ยงคอนเทนเตอร์เลี้ยงแล้วมันก็กินตู้ปลาไข่ปลาหมด
ติดติดติดนะ ไป
ขยงอีกแล้วโอ้ยขยงตัวนี้ไซส์สวยเว้ยซ็อกเกอร์อีกแล้วมั้งเนี่ย
อืม
โอ้ยตะเพียนไซส์สวย
หรือว่าหรือว่ามีไต ซีเรียมช็อกเกอร์ไปแล้ว ตรง
อุ้ยตึงตึง
หลุด
อืมบัดแรงเกินไง เฮ้ยอยู่อยู่อยู่กดแล้วกดแล้ว สะบัดหัวสะบัดหัวเฮ้ยกำลังไซส์สวยเฮ้ยรอบเย็นนี้ไซส์สวยเยอะ
มึงเคยเห็นผู้ใหญ่เฮ้ยเห็นเคยเห็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบขวบออกมาเที่ยววะล่ะกลางคืนอ่ะ
เฮ้ย ทฤษฎี
<laughs>
เฮ้ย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 
ไม่กูว่าคอมเปล่า
ใหญ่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 อ้าวหลุดไปแล้วมั้งเฮ้ยยังอยู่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 
เฮ้ยสวิงสวิงเข้าอย่างนี้สวิงเข้า
เขาวิ่งลงมาแล้วแหละเฮ้ยกดอยู่ตะเพียนน่ะตะเพียนหางแดงไซส์สวย
เฮ้ยใหญ่อยู่
เฮ้ยไซส์สวยเลยไซส์สวย มันอยู่ร่องน้ำตรงกลางแล้วตอนนี้
เอาดิเอาดิเอาดิวะดิ มีนะ
มี
มีตัว
เฮ้ยไซส์อุ้ยไซส์ใหญ่อยู่นะ เริ่มไซส์ใหญ่แล้วเนี่ยเย็นมาเนี่ย
ใหญ่เหรอ
ใหญ่แล้ว
ได้แล้วก่อน
ได้ปลาบ้างยังวันเนี้ยเฟิร์ส เฟิร์สได้ปลาบ้างยังวันเนี้ย
ได้ไหม
เหมือนตึกตึกมาเมื่อกี้ มีอยู่ปลาอะไรไม่รู้ มันกินจนหมดแรงแล้วก็ไม่รู้ไม่มีแรงว่าย เกี่ยวสายนี้มาด้วย ไม่มีตัวด้วยเวอร์จริงๆเลยกู
ซักเกอร์เปล่าเนี่ยมาคุยกับซักเกอร์
นี่ตัวนี้มีไซส์เลยเนี่ยพี่ไว้ ถ้ามันไม่เกี่ยวอะไรมาอุ้ยไซส์ใหญ่ไซส์สวยเลยตะเพียนไซส์สวย ไซส์ใหญ่แล้ว
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่สัตว์
ยายยายไป
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กดเลยอ่ะกดเลยอ่ะกดคันเบ็ดผมเลยอ่ะ
ขยะไอ้เหี้ยใหญ่ขนาดนั้นแหละปลาขยงดูทรงแล้ว
เฮ้ยใหญ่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 จริงใหญ่จริงใหญ่จริง
เฮ้ย
ปลาเอ้ยปลาพรมมาแล้ว
เฮ้ย
ผมหัวเหม็นมาแล้วครับ
เฮ้ย สวิงต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ย
ไอผมหัวเหม็นมาแล้วครับ เฟิร์สเฟิร์สไม่กลัวปลาเลยเว้ย
เอาไปโปงกูไปแล้ว น้องอึ้งอยู่ มีปะ
สายวิ่งอยู่เมื่อกี้มี
มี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 
เมื่อกี้ตะกั่วมันจมไง
อุบาดูด
ตะตะกั่วหนักกว่า
ตะกั่วหนักกว่าโอ้ย
<laughs> เบามาเชีย มาถึงหน้า ไซส์เล็กไซส์น่ารัก เฮ้ยเฮ้ยกดเลยเหรอเฮ้ย
กดกดกด
กดเลยเหรอเฮ้ยเบาๆนะสายบีเดี๋ยวขาดไม่ต้องแรงนะ เดี๋ยวขาด
อันนี้เราจะเปลี่ยนไซส์ใหญ่อยู่นะไอ้
ขาดเหรอคมหรือเปล่า
ป้าปลา
มีไซส์อยู่อะอ่ะเล่นเองเลยเดี๋ยวพี่ช้อนให้ ว่าได้อยู่ ได้ไหม
เออ เอาคมหรือเปล่าหมดแรงแล้ว เฮ้ยกุ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยได้กุ้งได้กุ้ง เฮ้ย ไป ได้กุ้งครับท่านผู้ชม เอาไปเลยเลย
ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้วัดแรงอ่ะไม่ไม่ไม่
โอ้ย เออถ้าพี่เล่นแรงนี่มีโอกาสแต่มันกินลึกอยู่
มันหนีบมันหนีบมันหนีบ
หม้อหนึ่งพอดีอ่ะ เออนั่นดีดึงเหมือนกุ้งเลยว่ะ
ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
คนเดียวไว้สามพัน
หืม
มีตัว
โอ้ติดขยะนี่เองถึงว่า มันตึกตึก อ้าวมีปลานี่หว่า
มีปะมีว่ามีปลา
เฮ้ยมีปลาจริงด้วย ไอ้สวยใสสวย นั่นเงียบมาตั้งนานแสดงว่าเมื่อกี้ปลากินไม่ใช่เรือ อุ้ย อุ้ยไม่น้อยนะครับ อุ้ยพี่ไหวห้าว่ะ หนักกุ้งแน่ๆเลยว่ะ กินตั้งแต่เมื่อไหร่ ไอ้สวยด้วยนะเนี่ยดูดิ เรียนสวยเลยอะ เยอะอยู่นะเนี่ยวันนี้ เป็น ตกธรรมชาติครั้งแรกนะโหถึงว่ามาต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยครับวันนี้นมหมีบินเฮ้ยนมตาหมีบินถ้าอยากให้ลูก ท่านบินต้องให้กินนมตาหมีอะไรวะ
นี่อะไรวะ อ่ะกินแล้วน่ะ
อืมกำลังไซอ้วน มืดครับค่ำมืด <laughs> อยากปากกาแห่ไหม
โอ้ยังได้อยู่เว้ย
<laughs> ปากกาแห่มา จะกลับบ้านอยู่แล้วไปดูผลงานวันนี้ครับ มาถึงแต่สิบเอ็ดโมงเริ่มตกสิบเอ็ดโมงอะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ว่าประมาณ ห้าโลได้กุ้งด้วยนะ ได้กุ้งด้วยกุ้งตัวเบลอเลย ปลาตะเพียนแบบ มีแต่สวยๆงั้นเลยนะดูดิ ตัวสวยๆหลายตัวเลยอะปลาตะเพียนอะดูดิ มันแรกครั้งแรกที่มาตกมันถือว่าได้เยอะอยู่ ไป